เอาหัวหน้าบอกครับหัวหน้าบอก อ่าสวัสดีครับอ่าแมสจะถอดหรือไม่ถอดก็ได้แล้วแต่นะครับดูเพื่อนเราข้างๆเอาว่า มีอาการไหมนะ ถ้ามีอาการก็ไม่ต้องถอดวันนี้ครูจะพามาทดลองเรื่อง คุณสมบัติบางอย่างของแอลกอฮอล์ก็คือการละลายน้ำนะครับการละลายน้ำมีแอลกอฮอล์อยู่สามชนิดการทดลองนี้การทดลองที่เท่าไหร่ครับดูในหนังสือสิหนังสือเรียนเรา สิบสองจุด สิบสองจุดสี่ นะการละลายน้ำแอลกอฮอล์อยู่ข้างหน้าเรามีสามชนิดก็คือแอลกอฮอล์ที่มีคาร์บอนสาม โปร เพน หนึ่งออลแอลกอฮอล์ที่มีคาร์บอนสี่บิว เทนหนึ่งออลและแอลกอฮอล์ที่มีคาร์บอนห้านะครับห้าก็คือเพนนะ เพนนะครับ ทีนี้ครูจะแบ่งให้เป็นสามกลุ่ม สามกลุ่มอย่างไร โซนนี้กลุ่มที่หนึ่งโซนนี้กลุ่มแถวนี้กลุ่มที่สองและโซนนี้กลุ่มที่สามนะครับแต่ละกลุ่ม พอครูบอกว่า เรามาคุยกัน มาอภิปรายกันแนวทางในการทดลองก็เอาตัวแทนกลุ่ม มา กลุ่มละหนึ่งท่านมามาฟังรับฟังครูจะให้มารับอุปกรณ์หลอดทดลอง มาอธิบายความเข้าใจว่า เราจะเติมลงไป กี่หยดในแต่ละเรื่องในแต่ละอันนะครับในแต่ละอัน อ่ะตัวแทนมาสามคนมาตัวแทนตัวแทนตัวแทน ตัวแทนสามคน คือ คนหนึ่ง กลุ่มนี้มาหนึ่งคนกลุ่มนี้มาหนึ่งคนกลุ่มนี้มาหนึ่งคนก่อน มามามาลุกมาครับลุกมาเลยลุกมาเลยลุกมาเลย ตัวแทนกลุ่มนี้ได้แล้ว อืมเอาหันหน้าไปหากล้องหน่อย หันหน้าไปหาเพื่อนหันหน้าไปหาเพื่อน หันหน้าไปหาเพื่อน รอเวลาเราทดลองก็ให้ผู้ช่วยมาด้วยนะแต่ละกลุ่มมาหาเรานะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งทำยังไงคนในกลุ่มบอกที่ข้อแรกทำไงครับข้อแรก ข้อแรกทำไง ข้อที่หนึ่งการทดลองนะวิธีทำข้อหนึ่งทำอะไรครับ กี่หยดกี่หยด ยี่สิบหยดน้ำกลั่นอยู่ตรงนี้น้ำกลั่นน้ำกลั่นนี่น้ำกลั่นอยู่ตรงนี้ยี่สิบหยดใส่เข้าไป ทั้งสามหลอดเลยนะครับใส่เข้าไปหลอดละ กี่หยด ยี่สิบหยดนะ ทีนี้ เพื่อนผู้ช่วยเราในแต่ละกลุ่มก็มาถึงปั๊บหลอดที่หนึ่ง ที่มีน้ำกลั่นอยู่แล้วยี่สิบหยด ก็มาหยดแอลกอฮอล์ตัวแรกเข้าไปแอลกอฮอล์ตัวแรกคือโปร โปร โปรเพนหนึ่งอ้อ วิธีการ เราดูการละลายใช่ไหมเวลาเรายกหลอดทดลองให้อยู่ในระดับสายตาเวลาเราหยดนะระดับสายตาเราของผู้สังเกตเนี่ย หยดลงไปดูว่ามันมีมันหยดครั้งที่หนึ่งหนึ่งหยดปั๊บเขย่า ละลายไหม ถ้าหยดหนึ่งละลายหยดที่สองเขย่าละลายไหม หยดไปเรื่อยๆนับหยดนะจนมันไม่ละลายหรือมันละลายยาก ไม่ละลายเป็นยังไงครับคุณครูครับคุณครู มันจะแยกชั้นกันเหมือนเราเอาน้ำกับน้ำมันอะ เขย่าเขย่ามันเริ่มไม่ละลายเราหยุดเลยนับเลยมันได้สามหยดครับ สี่หยดครับก็จดบันทึกเนี่ยกลุ่มที่หนึ่งเราก็ให้เพื่อนที่มาด้วยบันทึกในนั้นงานเราด้วยในแต่ละกลุ่มนะกี่หยดสมมติได้สามหยด ตัวนี้นะตัวแรกนะสามหยด ก็จดไว้ก่อนเดี๋ยวครูจะให้มาเขียนทีหลังนะ ทีนี้เราหลอดที่สองทำยังไงหลอดที่สองหลอดที่สองที่เราถือไม่มีสามหลอดเนาะหลอดหนึ่งจบไปแล้วนับได้แล้วว่าสมมติสามหยดนะว่าแอลกอฮอล์ตัวแรกเนี่ยละลายไป หลอดที่สองซึ่งมีน้ำอยู่แล้วกี่หยดครับน้ำกลั่นอยู่แล้วกี่หยดยี่สิบเราก็มาหยดแอลกอฮอล์ตัวที่สองที่มีคาร์บอนสี่ อะตอมเนี่ยชื่อว่าบิวทานบิวเทน อะไร หนึ่งอ้อเนี่ยนะครับเดี๋ยวเปิด ให้ก่อน อันนี้ยังไม่เปิดเลยเนี่ยเปิดซิงเลยนะเนี่ย ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เปิดใช้เลยในห้องใช้กับหกทับสอง ห้องแรกเลยนะนี่ควรจะดีใจนะนี่พวกเรา หนูทดลองนะครับ ถ้ามันระเบิดอะไรยังไงก็บอกครูด้วยครูจะได้วิ่งออกให้ทัน คนไหน คิดว่าไม่มีประโยชน์ที่สุดให้อยู่ในห้องช้าที่สุด อาจะเติมลงไปกี่หยดหลอดที่สองหยดที่หนึ่งปั๊บเขย่าละลายไหม หยดที่สองเขย่าละลายไหมหยดที่สามเขย่าละลายไหมหยดที่สี่ เขย่าละลายไหมหยดที่ห้าเขย่าละลายไหม นับไปเรื่อยๆว่า กี่หยดมันไม่ละลายเราก็จดไว้สมมติได้เจ็ดหยดเจ็ดหยดมันไม่ละลายแล้วจดโอเคไหมครับหลอดที่สอง เนาะเข้าใจนะพอหลอดที่สาม หลอดที่สามซึ่งมันมีน้ำอยู่แล้วยี่สิบหยดใช่ไหมในตอนแรกที่เราทำน้ำกลั่นเนาะ นักเรียนก็มาหยดแอลกอฮอล์ ตัวสุดท้ายแอลกอฮอล์ที่มีคาร์บอนห้าชื่อว่าเพนเทนหนึ่งอนะครับ หยดเข้าไป ข้อพึงระวังนักเรียนเวลาทดลองไม่ต้องเอาหลอดหยดของตัวแรกมาผสมกับตัวที่สองตัวที่สามห้ามเอาไปผสมกัน นะครับในการทดลองอย่าไปผสมกัน การสังเกต อย่าสูงไปอย่าต่ำไปให้อยู่ในระดับสายตา ควรจะห่างจากตาผู้สังเกตประมาณหนึ่งฟุต ตาคนปกติคนปกติไม่สั้นไม่ยาวมันจะอยู่ประมาณหนึ่งฟุตคือสามสิบเซนติเมตรนะ ลองนักเรียนลองดูถ้าเราเลื่อนไปแล้วเห็นแสดงว่าเราสายตายาวถ้าเลื่อนใกล้เข้ามาเราสายตาสั้นแล้วมันชัดนะระยะชัดระยะโฟกัสของเลนตาเราเนี่ยนะครับ โอเคเนาะ วัดง่ายๆว่าเราสายตาสั้นยาวเช็คง่ายๆจากตรงนี้ตอนนี้ครูน่าจะสายตายาวครูมองระดับเนี้ยชัดมันเลย เลยหนึ่งฟุตไปแล้วนะจริงๆมันประมาณหนึ่งฟุตมันจะชัด โอเคทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ส่งตัวแทนมาอีกคนหนึ่งในแต่ละกลุ่มรวมเป็นคนที่ยืนข้างหน้านี้หกคน ส่งตัวแทนคู่ ส่งคู่มาส่งคู่มา ส่งคู่มาครับส่งคู่มา โอเคมาเลยครับส่งคู่มาเลยใครรู้ตัวเองว่าสวยที่สุดหล่อที่สุดออกมาครับ ใครรู้ตัวเองว่าสวยที่สุดหล่อที่สุดออกมา ที่นั่งอยู่ก็หน้าตากลางๆเนาะพอใช้ได้เนาะ ที่ออกมานี่คือหล่อสุดสวยสุดแล้ว อ๋อเหลียวกล้องพังโอ้ย สวยสวยเลิศเชิดหยิ่งเหลือเกิน ทบทวนอีกครั้งหนึ่งทบทวนนะอันดับแรกมาหยดน้ำใส่ก่อนเลย น้ำกลั่นเลยนะครับใส่เข้าไปกี่หยดครับ ยี่สิบทั้งสามหลอดนะปุ๊บปุ๊บใส่ครบปุ๊บแล้วก็แยกไปทำทีละ แอลกอฮอล์ทีละตัวแอลกอฮอล์สามอยู่นี่แอลกอฮอล์คาร์บอนสี่อยู่นี่แอลกอฮอล์คาร์บอนห้าอยู่นี่ โอเคนะครับกลุ่มไหนไม่เข้าใจตัวแทนกลุ่มไหนไม่เข้าใจครับ โอเคพอรู้เรื่องนะถ้าสงสัยยกถามเลยยกมือถามเลยได้เนาะ ทดลองแล้วมุมมุมไหนมีเปลวไฟมีควันอะไรยังไงบอกกันนะครับบอกกันจะได้หนีทัน เพื่อนจะได้โทรไปโรงพยาบาล อันดับแรกมาเติมน้ำก่อนยี่สิบหยดอ่ะลงมือปฏิบัติครับ ลุย เดี๋ยวคุณจะเดินดูภาพรวม สองอันนั่นแหละมันนับไปยี่สิบหยดแป๊บเดียว ที่จริงมันเยอะอยู่นะแต่ว่าเอาแค่นั้นแหละ ใครสงสัยค่อยถามค่อยถามเอานะครับ ค่อยถาม เดินไปหลังกล้องเอา เอาแบตเตอรี่มาให้คุณหน่อยก้อนก้อนก้อนถ่านนะอย่าไปผ่านหน้ากล้องเด้อเดี๋ยวมันโฟกัส แบตตอนนี้จะหมด มันสิ้นแดงแล้ว เดินไปหลังกล้องอย่าไปผ่านหน้ากล้อง หน้าตาขี้เหร่นะ ก้อนแบตก้อนถ่านก้อนถ่าน สีทองทอง บทสั้นนะมุด มุดขาออกเข้าไปอย่าไปเห็นกล้องอืม เอามาเลยสี่ก้อนนั่นแหละ ครบแล้วขยับมานะครับเดี๋ยวอธิบายเพิ่มแล้วเริ่มลุยต่อเลย
แม่นหมดแล้วครับ คือว่าเปลี่ยนเมื่อกี้นี่
รู้สึกวันนี้เงียบเป็นพิเศษวะ
ตั้งใจเนาะครับ
ตั้งใจเหลือเกิน เอาไว้เผื่อมีคนถามนะครับหยิบไมค์เลยนะครับใครถามสงสัยนะ ครบยี่สิบ
ผู้คำ
หยดหรือยัง
กัน
อะไร
เนี่ยค่ะ
ผู้ใดเป็นคนหยด ก็ไปเติมไม่เท่ากันไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเราสังเกตว่ามันละลายไม่ละลาย คาดเคลื่อนนิดหน่อยได้คาดเคลื่อนนิดหน่อยได้นะครับ โอเค ได้แล้วกลุ่มนี้พร้อมแล้ว พร้อมแล้วรอเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งแล้วค่อย ทดลองไล่ๆกัน
มันก็ยูเก้าอี้มัน
จำไว้ด้วยนะเวลาเราจับหลอดทดลองว่าเราเริ่ม ในมือเราเนี่ยจากซ้ายไปขวาเนี่ย จากคาร์บอนตัวไหนก่อนแอลกอฮอล์คาร์บอนตัวไหนก่อนเดี๋ยวหลงนะ เช็คดีๆเนี่ย ถ้าจับคนเดียวทำความเข้าใจดีๆนะ อย่างเช่นก็จดบันทึกไปด้วยเอาหลอดแรกอ่าสมมติมาเลย กลุ่มนี้อาจจะทดลองคาร์บอนคาร์บอนตัวที่สามแอลกอฮอล์คาร์บอนสามกลุ่มนี้อาจจะเริ่มจากตัวนี้ก่อนแล้วหมุนเวียนไปสลับ สวนทางกันนะครับอ่าเริ่มครับเริ่ม เริ่มเลยมาหยด สังเกตเลย หยดครั้งที่หนึ่งเขย่าดูว่ามันละลายไหมเขย่าก่อน ครั้งที่หนึ่งเขย่าดูในระดับสายตาครับโชว์ขึ้นมาในระดับสายตา ละลายไหม ถ้ามันไม่ละลายมันจะแยกชั้นกันอยู่ ละลายไหมครับ คาร์บอนสามแอลกอฮอล์คาร์บอนสาม อันนี้ละลายนะครับหยดครั้งหยดที่สองลงไป นับหนึ่ง ลองดูละลายไหมละลายอยู่ครับละลายอยู่ เอาหยดหยดที่สองนับหยดด้วยนะเพื่อนที่มาด้วยนะนับหยดด้วยนะ อย่ามาสุดท้ายอย่ามาจักไม่ได้นะจักยศละสูจักยศแล้วไม่ได้นะครับเช็คดีๆดูด้วยกัน สองละลายก็หยดที่สามลงไป เขย่าเขย่าละลายยัง ละลาย ถ้าไม่ละลายมันจะเป็นชั้นอยู่ เป็นชั้นหรือยัง
เอา อีก
วิธีเขย่าก็คือเอามือไปสัมผัสแตะ
เอาจนมันไม่ละลายแล้วค่ะ
เอาจนมันไม่ละลาย ละลายไหม ไม่กี่หยด สองหยดไม่ละลายโอเค เจ้าก็ไปเขียนไว้กลุ่มบันทึก เหมือนมันเป็นชั้นกี่หยดแล้วครับ สามหยดอ่าก็จดไว้สามหยดไม่ละลาย สามหยดไม่ละลาย จดใส่กระดาษ นี่
มาดูให้หน่อยค่ะว่ามันเป็นชั้นยังไง
มันจะแยกชั้นกันอยู่
แยกไหมคะ
กี่หยดแล้ว
สี่
สี่ชั้น
โอ้ยมันก็เป็นละเด้ นี่เด้ชั้นอ่ะ ลูกดีมันนี้ใช่ไหม
อย่างอย่างอีกนิดนึง หยด
เป็นแล้ว แล้วค่ะลูกค้ามันเป็นแล้วนะคะ
เป็นแล้วเอาหลอดนี้กลับไปให้เพื่อนกลุ่มเราแล้วมาทำหลอดที่เหลือ ให้เพื่อนถือไว้ แล้วเราก็ไปจดบันทึกในกลุ่มเรานะครับไว้
เป็นแล้วนี่ดี
เออห้าก็เป็นแล้วก็โอเคคาร์บอนสามของเธอเนี่ยกลุ่มเธอเนี่ย เป็น ได้ได้แต่เราต้องจำว่าเราหยดสารตัวไหนไปแล้วแอลกอฮอล์ตัวไหนไปแล้ว โอเคเอาคืนไปครับอย่ามาถือเดี๋ยวมันหลงครับเอาไปให้เพื่อนถือไว้เอาคนจดเนี่ยถือไว้
มันมีก้อน
ครับนับจำนวนหยดว่ามัน ละลายไม่ละลาย
ไปกับกับบอกอม อม ไปอมนอด ตัวเลยตัวนี้ออก เอาตัวอ๋อตัวนี้คนละอัน
กลุ่มไหนทดลองครบแล้วสามหลอดแอลกอฮอล์สามตัวเสร็จแล้วนะครับ ออกมาเขียนเลยตัวแทนกลุ่มมาเขียนเลยได้กี่หยด นะครับ ที่มันไม่ละลายน่ะได้กี่หยดก็มาเขียนเลยปากกาอยู่ข้างหน้าเลย
ครูคะอันนี้มันหยดเดียวเป็นชั้นเลย
เขย่าแม่เขย่าแม่ เขย่าแม่
เป็นเลยค่ะ
เป็นเลยอ่าโอเคกลุ่มเธอก็หนึ่งหยด อืมหนึ่งหยด หนึ่งหยด หนึ่งหยด ครูให้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกนะกลุ่มที่หนึ่งนะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่สอง กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่สาม ตัวแทนกลุ่มมาเขียน มามามาเขียนให้เพื่อน คนที่นั่งอยู่นั่นนะตัวแทนอ่ะมามาเขียน เขียนใส่ตัวเลขครับมามามาใส่ตัวเลขจำนวนหยดเร็วกลุ่มที่หนึ่งมา มาลุกมาลุกมาเร็วๆมาจะได้มีส่วนร่วม เขาบอกว่าให้นักเรียนมีส่วนร่วมเยอะๆพวกเราอ่ะ ออกมาทำกิจกรรมเยอะๆ กี่หยดครับตัวแรก เหลืออีกตัวหนึ่ง อ่ะครับกลุ่มต่อมาตัวแทนกลุ่ม เอามาเขียนเร็วปากกาอยู่ เอออยู่ข้างหน้า เดี๋ยวครูจะอภิปรายผลการทดลองร่วมกันว่ามัน สาเหตุที่มันหยดแตกต่างกันเป็นอย่างไร แล้วอะไรที่มันเป็นสอดคล้องกับ ทฤษฎีจริงๆ มีการลืมนับอีกโอ้ย
อันนี้หกเนาะ อันนี้หก
ว่าถามมา
ใช่ก็
เขย่าเขย่าดูชั้นยัง
รู้สึกว่าเป็นแล้ว
รู้สึกว่าเป็นแล้วไม่ใช้ความรู้สึกอีก กี่หยดครับ ห้าหยดมาเขียนครับมาเขียนมาบันทึกครับ เอา
เยสโลใส่ลายดิ
เขย่าดูเขย่าดูเลย
เสร็จแล้วเอาไว้ไหนคะ
เสร็จแล้วไปทีในกลุ่มก่อนแล้วมาเขียน มากลุ่มอื่นไม่เขียนครับกลุ่มอื่นไม่เขียนด้วยเลย เป็นยังเป็นยัง
มาเบิ่งบอก
แยกชั้นยัง มันแยกชั้นหรือยัง
เท่าไหร่เที่ยง
แยกหรือยัง
อันนี้อันนี้
มาครับใส่ใส่ให้ครบเลย
เทียบ
เหลือกลุ่มที่สองช่องนี้ แยก
กูแนมบ่เห็นดอก
เอาแยกแล้ว กลับไปที่กลุ่มครับ กลับไปที่กลุ่มเลย
เทียบเบิ่งอยู่
กลุ่มที่สองมาลงรายละเอียดให้ครูหน่อยลงบันทึกผลการทดลองหน่อยครับ
โอ้ยเนาะ
เป็นแล้วกี่หยด สองหยด เขียน
ตัวแรกอ่ะ อ๋อตัวแรก เอาไปไหนต่อเอาเพื่อนเลย
ไปที่กลุ่มเลย เห็นกระดาษสองแผ่นของครูไหมกระดาษอันนั้นทับอยู่นะบนอ้อมกล้องเอากระดาษมาให้ครูหน่อย กระดาษ ทดลองเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ได้ ผลการทดลองได้มาบันทึก ตามกระดาษนี้ในแต่ละกลุ่มนะเดี๋ยวจะ มาอภิปรายผลการทดลองร่วมกัน ว่ามันสอดคล้องในทางทฤษฎีไหม ในการเรียนเรื่องการละลายนะครับ กลุ่มที่หนึ่งนะ แอลกอฮอล์ คาร์บอนสาม ได้ห้าหยดกลุ่มที่สอง เจ็ด กลุ่มที่สามได้สองหยดนะครับคือมันหยุดการละลาย พอคาร์บอนสี่ แอลกอฮอล์ที่มีคาร์บอนสี่ตัวนี้นะชื่อตัวนี้นะ ได้หกได้สามได้หนึ่งนะครับแล้วก็ ตัวสุดท้าย เดี๋ยวครูใส่รายละเอียดเข้าไปว่าโปรเพนหนึ่งอ้อเนี่ย ยังไง C โปรก็คือสามไฮโดรเจนเท่าไหร่ครับ ไฮโดรเจนเท่าไหร่ โอ เอช โปรพิล โปรเพน ซี เอ็น สูตรมันนะถ้าเป็นอัลเคน เอช สอง เอ็น บวกสอง อันนี้คืออัลเคนแต่ถ้าเป็นอัลคิลอัลคิลก็คือตัวเนี้ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกหนึ่ง N คือเลขสาม ฉะนั้นสอง สามเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็น เจ็ดฉะนั้นตัวนี้ ซี สาม เอช เจ็ด ขีด โอ เอช นะครับตัวนี้ก็ ซี สี่ ไฮโดรเจนเท่าไหร่ครับห้อยด้วยเลขอะไร แปดบวกหนึ่ง เก้า คาร์บอนห้า คาร์บอนห้าตัวไฮโดรเจนเท่าไหร่ โอ เอช สอง ห้าเป็นสิบบวกหนึ่งเป็น สิบเอ็ด นะครับ อันนี้คือหมู่อัลคิล เนี่ยเนี่ยอัลคิล ทีนี้แนวโน้มอภิปรายนะครับดูนักเรียนดูแต่ละกลุ่มทดลอง ทดลองนะ ถ้าเป็นคาร์บอนสามแอลกอฮอล์ที่มีคาร์บอนสามหยดมันจะเยอะหน่อย มันละลายได้ดีละลายได้ดี นะครับหยดเยอะๆพอ คาร์บอนเพิ่มขึ้นจากสามเป็นสี่การ จำนวนหยด ตามหลักการแล้วมันต้องน้อยลง หยดมันต้องน้อยลง ปริมาณหยดต้องน้อยลงนะครับคาร์บอนห้ายิ่งน้อยหยดหยดสองหยดนี่ไม่ละลายแล้วนะครับ โดยทฤษฎีโดยหลักการฉะนั้นการทดลองก็อาจจะมีคลาดเคลื่อนแต่ส่วนใหญ่ภาพรวมมันสอดคล้อง ในการทำการทดลองของพวกเรานะครับอาจจะเกิดจากเราเติมน้ำมากไปน้อยไปจำนวนหยดบางคนบีบแรงไปน้อยไป หรือสารบางอย่างมีการปนเปื้อนเล็กๆน้อยๆหรือเราลืมสังเกตหรือบางคนสังเกตว่ามัน ละลายหรือยัง ไม่ละลายละลายหรือยังยังงงนะครับ สรุปผลการทดลองเออไม่มีคำถามก่อนไหมสองข้อข้อคำถามข้อแรกถามว่าอะไรครับนักเรียน อ่านให้ครูฟังสิข้อแรกถามว่าอะไร การละลายของแอลกอฮอล์ทั้งสามชนิดเป็นอย่างไรในนี้ได้เขียนไหมคำถาม ลำดับการละลายน้ำของแอลกอฮอล์ทั้งสามชนิดเป็นยังไง เป็นไง ถามใครดีเนาะ ถามใครดีเนาะ ลำดับการละลายก็คือเขาให้เรียงนั่นแหละ เรียงลำดับการละลายตัวแรก ซี สาม เอช เจ็ด โอ เอช ตัวที่สอง ซี สี่ เอช อะไรครับ เก้า โอ เอช และตัวสุดท้าย ซี ห้า เอช สิบเอ็ด โอ เอช ตัวไหนละลายได้ดีกว่ากันสามตัวนี้ตัวแรกใช่ไหม ตัวแรกก็เครื่องหมายมากกว่ามากกว่าอย่างนี้นะครับนี่คือแนว แนวโน้มการละลาย ประมาณนี้ ก็ตอบได้ แนวทางในการตอบนะ ประมาณนี้นะครับ ข้อสองล่ะข้อสอง ปอดดังพอดีข้อสองล่ะครับข้อสอง สัมพันธ์กันยังไงใช่ไหม เราจะตอบยังไงครับตอบยังไง ตอบยังไง ให้เวลาคิดสองนาทีเดี๋ยวครูกลับมาคิดแล้ว ได้อะไรสรุปผลออขออภัยคำถามข้อที่สองตอบว่าแนวโน้มเป็นยังไงใช่ไหมความสัมพันธ์ใช่ไหม ความสัมพันธ์ สามตัวเนี้ย ความสัมพันธ์ ถ้า จำนวนอะตอมของคาร์บอนเพิ่มขึ้นนะครับในแอลกอฮอล์สามชนิดนี้ การละลายมันจะเป็นยังไงมันเพิ่มหรือมันลด เพิ่มหรือลดถ้าคาร์บอนมากขึ้น เพิ่มหรือลดการละลาย ความสามารถในการละลายของมันเป็นยังไงลดลง ตอบได้แล้วตอบได้แล้วครูให้แนวทางแล้วเมื่อกี้ ฉะนั้นสรุปผลการทดลองนะครับ สรุปผลการทดลองสรุปผล การทดลอง ตัวหนังสืออาจจะสวยไปหน่อยนะ L กฮ สรุปผลการทดลองนักเรียนเขียนดูตามกระดานก็ได้ดูตามข้างหน้าก็ได้แล้วฟังไปด้วยก็ได้นะครับ ที่มี จำนวน อะตอม ของคาร์บอน เพิ่มขึ้น ละลาย ในน้ำ ได้ น้อยลง นะครับสรุปผลได้แบบนี้นะครับ สรุปผลได้เนี่ยแบบนี้ แอลกอฮอล์ที่มีจำนวนอะตอมของคาร์บอนเพิ่มขึ้นการละลายในน้ำมันจะลดลงมันจะลดลง ยิ่งมีคาร์บอนมากขึ้นเท่าไหร่การละลายยิ่งลดลงนะครับยิ่งลดลง สาเหตุเนื่องมาจากว่าฝั่งย้อนนะ ในโมเลกุลของแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะมีสองส่วนก็คือส่วนที่เป็นหมู่อัลคิลกับหมู่ที่แสดงสมบัติ ความเป็นแอลกอฮอล์ อยู่ด้วยกันนะครับ ไอตัว R เนี่ยมันจะมีแต่คาร์บอนกับไฮโดรเจนอยู่ด้วยกันไอตัว R เนี่ย ส่วนตัวเนี้ย โอ เอช เนี่ย ยกตัวอย่างเช่นตัวเนี้ย ซี สาม ตัวเนี่ยนะครับ อันนี้คืออธิบายว่าทำไมมันละลายได้น้อยลงนะ ละลายได้ดีไม่ดีเรามาดูกันนะครับ เบื้องต้นนะอธิบายแป๊บหนึ่งก่อนที่เราจะไปเรียนวิชาต่อไป O ขีด H การละลายเราเอาไปละลายกับอะไรกับน้ำใช่ไหมตัวทำละลายน้ำนะ น้ำโมเลกุลของน้ำก็คือ แบบนี้รูปร่างเขียนพอเข้าใจ พอเข้าใจ ไฮโดรเจนสองตัว O หนึ่งตัวคำว่าตัวของครูหมายถึงอะตอมนะครับหมายถึงอะตอมไฮโดรเจนสองอะตอม ออกซิเจนหนึ่งอะตอมน้ำเป็นตัวทำละลายแบบมีขั้วขั้วคืออะไร ขั้วประจุบวกลบ โอกาสได้อิเล็กตรอนครูจะเขียนลักษณะแบบนี้โอกาสเสียอิเล็กตรอนแบบนี้อันนี้โอกาสได้ในระหว่างพันธะนะอันนี้โอกาสเสียอิเล็กตรอน บริเวณนี้ บริเวณที่เป็นหมู่ฟังก์ชันของแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะมีสภาพขั้ว ตรงนี้จะมีโอกาสได้อิเล็กตรอนอันนี้โอกาสเสียอิเล็กตรอน ไอ้ตรงสภาพขั้วบริเวณนี้แหละมาน้ำมันก็จะมาทำ มา มาดึงมาเปลี่ยนแลกเปลี่ยนอิเล็กตรอนกันตรงนี้ บริเวณที่ละลายน้ำได้คือบริเวณลักษณะ โอ เอช ลักษณะเฉพาะของแอลกอฮอล์นะครับถ้าบริเวณนี้บริเวณ R เนี่ยบริเวณนี้ไม่มีขั้วไม่มี ไม่มีขั้วคือมันไม่ละลายน้ำนั่นเอง ยิ่งบริเวณตัวเนี้ย คาร์บอนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไฮโดรเจนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆยาวไปเรื่อยๆการละลายของแอลกอฮอล์ตัวนี้ก็จะลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับนี่คือสาเหตุว่าทำไมเราหยดแล้ว หยดมันมากเพราะว่าคาร์บอนมัน คาร์บอนมันเพิ่มขึ้นไฮโดรเจนเพิ่มขึ้น นะครับ อันนี้ นักเรียนทำเสร็จแล้วขีดเส้นใต้ ส่งงานส่งสรุป ผลการทดลองในสมุดเราส่งกลับคืนมาให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้ ให้เราเตรียมไปเรียนวิชาต่อไปใครมีข้อสงสัยอะไรไหม ยกมือครับใครมีข้อสงสัย
เวตารางเลยดีกว่า
ไม่มีนะ ถ้าสงสัยก็ไว้ถามในคาบต่อไปคาบนี้มัน กินเวลาวิชาอื่น พอแล้วนะครับ อ่า หัวหน้าห้องบอกครับ
เชียร์